นี่ คันนี้คันเดียว เรียกได้ว่าคันเดียวในไทยไหม เครื่อง หนึ่ง จี ดี ก็คือเครื่อง Revo ของบางยาแพรกครับ หรือว่าจะเป็นหน้ายาวเครื่อง Revo คันเดียวในโลกก็เป็นได้
โตโยต้า ช่างแจ็คบางยาแพรกครับ
ทางแจ็คบอกว่า ทำให้ดูครับ โตโยต้าก็ทำได้
แล้วเวลาดีนะ
ใช่ คันนี้เคยวิ่งหรือยัง เคยซ้อมหรือยัง
สำหรับผมผมไม่ไม่ได้ติดตาม drag เลยทั้งปี
เออ
ผมก็ปีละครั้งฮะ
คันนี้ผมไม่เคยเห็นวิ่งนะ ผมไม่รู้ว่า
วิ่งไปแล้วมั้ง
เคย เคยวิ่งหรือเปล่า
ชาวเน็ตขอข้อมูลหน่อย
อ่า
ชาวเน็ตขอข้อมูลหน่อยว่าคันนี้เคยวิ่งยัง เจ็ดจุดหกครับ
โอ
ทางบ้านบอกขอบคุณฮะทางบ้านบอก เจ็ดจุดหก ไม่ฉีด
ครับ
เจ็ดจุดหก ไม่ฉีดเทอร์โบพังตอนสามร้อยเมตร
ชอบจริงๆเลย ผมก็ลืมไปนะว่าเรามี ซี เอ็น เอ็นอยู่
ซี เอ็นพัน
ซี เอ็น เอ็น พัน
ซี เอ็น พัน
เออ
เข้าใจยังเมียจ๋ากว่าจะได้เงินเนี่ย ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยผัวต้องเปลืองน้ำลายขนาดไหน
<laughs> เออ <laughs> เรียกได้ว่าคันนี้ครับ เครื่อง หนึ่ง จี ดี ก็คือเครื่อง Revo นะครับ หนึ่งพันหกสิบห้า แรงม้าครับ
ไอ้ยา
หมัด อี ซี ยู เป็นเครื่อง สามจุดหนึ่ง ซี ซี นะครับ เป็นเครื่อง Revo หน้ายาวคันแรกในโลกครับ
เทพพิทักษ์ส่งเสริมนี่เขาก็ขับเยอะมากนะ
อ่า
ใช่ไหม นี่ผมเพิ่งสังเกต บี วาย พี คือบางหญ้าแพรก
ใช่
อ๋อ เพราะถ้าเขียนว่าบางหญ้าแพรกนี่มันคงยาว
ต่างชาติ
ล้นหน้ายาวไป
ต่างชาติจำไม่ได้ด้วยอ่านไม่ออก
อ่า นี่ฝรั่งงงดูในไลฟ์สด โอ้นี่พระเจ้าเนี่ยเอาเครื่อง ไทลักซ์ ใส่
<laughs>
โอเค
อ่า
ถ้าเจ็ดหกไม่ฉีดแสดงว่าถ้าฉีดต้องเร็วกว่าเจ็ดหกเร็วกว่าเจ็ดห้า
ใช่
เฮ้ยดี
โอ้ย
ดีดีดี ดี เอาผมพจกรบอกเทพพิทักษ์เป็นมือปืนรับจ้างครับ
ครับ
อ่าขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูล ไปคอมเมนต์และให้ความรู้กับพวกเราช่วยจะสนุกนะ
เนี่ย
เออเสริมกันสนุก
ดีครับก็ขอบคุณกัน เพราะว่าเราก็ไม่แหมมานั่ง รู้ข้อมูลทั้งหมดนะ เพราะว่าเราก็มีงานอื่นด้วยแต่ว่า
จิมรู้เยอะกว่าผมอะ
อ่า
จิมงานแรกเยอะกว่าผม
ใช่ใช่ใช่
เออผมปีละครั้งแบบจริงๆเลย
อ่า <laughs> จริงๆ ใช่ ใครรู้อะไรก็พิมพ์มาได้ครับ มันก็เสริมความรู้ให้เราไปด้วย
ก็ดีนะชอบชอบใช่ใช่ใช่
เราไม่ได้เราไม่ได้ฉลาดที่สุดใช่
จะได้อัปเดตเราด้วย
ครับผม
เหมือนอัพเฟิร์มแวร์
ครับ ใช่ นี่มีคนบอก หกจุดเก้า ไปที ก็เชียร์อยู่ เชียร์อยู่
นี่ถ้า หกจุดเก้า นี่ซีอิ๊วมานะโอกาสซีอิ๊วสูง
<laughs> อ่าหมวกซิมสันนี่มันคือมันคือหมวกรถแดกจริงๆนะ
ใช่ใช่
ทรงนี่คือแบบได้นะ
มันใช่เลยนะ
เออ ใครสน
เมื่อก่อนคนแรกๆที่ใส่ผมเรียกว่าดาร์กดาร์คไรเดอร์
ดาร์คเวเดอร์
เออ
ใครสนใจก็มอนซ่าครับขายอยู่
มีทุกรุ่นทุกแบบ
ครับ เอาละครับ จะเขย่าวงการไหม กับเครื่อง Revo ครับ หน้ายาว
ตื่นเต้นว่ะ
นะ
เอาละครับ เทพิทักษ์มองวัดรอบครับ สตอรอบขึ้นไป แล้ว เยี่ยม หนักได้กว่านี้ครับหนักได้กว่านี้ โอ้โหไม่เข้าอ่ะจิม มันไม่เข้าอ่ะจิม
สะดุดอยู่
โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร แปดจุดเก้าสองหก ครับ มันมันมันไม่เข้าใช่ไหม
ใช่
หรือหรือมัน
มันออก มันออก ออกไปแล้วแล้วก็ นิ่ง มันไม่ได้แบบ ทะยานออกไปอ่ะ
จะออกได้หนักกว่านี้แต่แต่มีรอบตัดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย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 ที่รัวนี่ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยนะนะหายไปเลย
อ่าแล้วก็หายว่าอะไรก็ตามที่ควันหายเนี่ยไม่เร็วละ
ใช่ครับ
แต่ถ้าควันมันโลยตลอดทางเป็นเป็นจำนวน
อ่า
มวลรวมเท่ากันเนี่ยมันเร็ว